สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่อน intro นะครับเพลงกฐินคืนถิ่นนะครับของพี่น้องฝั่งลาวนะครับที่เพื่อนๆขอเข้ามานะครับ เพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ F sharp minor นะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับไม่ได้ drop คีย์นะครับ ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ อ่านะครับ คราวนี้เรามาดูกันทีละโน้ตนะครับ โน้ตแรกนะครับจะอยู่ที่สายหนึ่งนะครับช่องที่สองนะครับ อ่าต่อไปนะครับขึ้นมาเล่นที่สายสองครับช่องที่ห้านะครับ โดยจะเป็นการเล่นแบบ อ่า pull off นะครับมาที่ช่องสองนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ ช้าๆใหม่นะครับสายหนึ่งช่องสองนะครับโน้ตแรก แล้วก็ pull off ที่สายสองช่องห้ามาสองนะครับ แล้วก็ลงไปที่สายหนึ่งช่องสองนะครับ นะก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ pull off เหมือนเดิมครับ สายสองช่องห้าเหมือนเดิมครับ มา pull off มาช่องสองนะครับ นะครับเราก็จะได้ นะครับ ต่อไปครับขึ้นมาที่สายสามช่องสี่ครับ แล้วก็ลงไปที่สายสองช่องสอง แล้วก็ pull off จากห้ามาสอง แล้วก็ดีดซ้ำไปอีกหนึ่งครั้งครับ นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับก็จะเป็น แล้วก็ดีดซ้ำ นะครับ อ่านะครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ เล่นที่สายหนึ่งครับช่องสองเหมือนเดิม แล้วก็ขึ้นมาที่สายสองช่องห้า pull off มาสอง แล้วก็ลงไปสายหนึ่งช่องสองเหมือนเดิม นะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ ดีดซ้ำครับที่สายหนึ่งช่องสอง แล้วก็มาเล่นที่ช่องห้า แล้วก็เจ็ด แล้วก็ห้า แล้วก็สายสองช่องเจ็ดดีดสองครั้ง นะครับ เราก็จะได้ นะครับ เล่นรวมกันนะครับตั้งแต่ต้นทั้งหมดนะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับอ่าท่อนต่อไปนะครับ เล่นที่สายหนึ่งครับช่องเก้า แล้วก็เจ็ด แล้วก็ห้า แล้วก็เก้า นะครับ แล้วก็สิบสอง นะครับก็จะเป็น นะครับอ่าต่อไปนะครับ hammer on จากห้าครับมาเจ็ดสายหนึ่ง นะครับ แล้วก็เล่นที่ห้า แล้วก็เจ็ด แล้วก็เก้า นะครับเราก็จะได้ นะครับอ่า ต่อไปนะครับ เล่นที่สายหนึ่งครับช่องเจ็ด ดีดสองครั้ง นะครับ แล้วก็ห้า แล้วก็เจ็ด แล้วก็ดีดอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เก้า นะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ เล่นที่สายสองครับช่องสอง ดีดสองครั้ง แล้วก็ห้า นะครับแล้วก็สไลด์จากห้ามาเจ็ด นะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ เล่นที่สายสองครับช่องสอง แล้วก็ห้า แล้วก็ลงมาสายหนึ่งช่องสอง แล้วก็ดีดอีกหนึ่งครั้ง นะครับก็จะเป็น นะครับต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเล่น pull off นะครับอยู่กับที่นะครับ pull off จากช่องสี่นะครับมาสองสายหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น นะครับ pull off หนึ่งครั้งแล้วก็ pull pull off อีกครั้งครับ แล้วก็อีกครั้ง นะครับ ตรง pull off จะ pull off สามทีนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับก็จะเป็นเล่นรวมกันนะครับ นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ขึ้นมาสายสองครับช่องห้า pull off มาสอง นะครับ เล่นรวมกันก็จะเป็น นะครับ ตามทันนะครับท่อนต่อไปนะครับ สายสองช่องสองนะครับ แล้วก็ห้า แล้วก็สายหนึ่งช่องสอง นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องสอง แล้วก็ห้า แล้วก็สอง ช่องสอง แล้วก็กลับมาห้าอีกครั้ง นะครับก็จะเป็น นะครับเล่นซ้ำกันสองทีนะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับขึ้นมาที่สายสามช่องสอง แล้วก็ดีดอีกหนึ่งครั้งครับ hammer hammer on มาสี่ นะครับ นะครับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็สายสองช่องสอง นะครับ นะครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สายสามครับช่องที่สี่นะครับสไลด์มาหก แล้วก็สายสองช่องห้า แล้วก็เจ็ด แล้วก็สายหนึ่งช่องสี่ แล้วก็สองช่องเจ็ด แล้วก็หนึ่งสี่ แล้วก็เจ็ด แล้วก็กลับมาสี่ นะครับ ช้าๆนะครับ ก็จะเป็น นะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องห้านะครับ แล้วก็เจ็ด แล้วก็สายหนึ่งช่องสี่ แล้วก็เจ็ด นะครับ เล่นรวมกันนะครับก็จะได้ นะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับ สายสองช่องสอง แล้วก็ห้า แล้วก็สไลด์มาเจ็ด นะครับ นะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับ สายหนึ่งครับช่องสอง แล้วก็สี่ แล้วก็สายสองช่องห้า นะครับ แล้วก็ลงไปสายสองอ่าลงไปสายหนึ่งนะครับช่องสี่ แล้วก็สอง นะครับ ก็จะได้ นะครับ แล้วก็กลับมาที่ ช่องสี่นะครับ สายหนึ่ง แล้วก็สายสองช่องห้า แล้วก็หนึ่งสี่ แล้วก็สอง นะครับ อ่า ช้าๆใหม่นะครับ นะครับ แล้วก็กลับมาสี่ สายหนึ่งนะครับ นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับสายสอง ช่องสอง แล้วก็ห้า แล้วก็สไลด์จากห้ามาเจ็ด นะครับเราก็จะได้ นะครับอ่า ท่อนต่อไปนะครับ สายสองช่องสอง แล้วก็ห้า แล้วก็สไลด์มาเจ็ด แล้วก็กลับมาห้า กลับมาสอง แล้วก็สายสามช่องสี่ แล้วก็สายสองช่องสอง นะครับ เราก็จะได้ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสี่นะครับ ช่องที่สี่ครับ แล้วก็สายสามช่องสอง แล้วก็สี่ นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับสายสอง ช่องสอง ตรงนี้จะดีดหยุดสามครั้งนะครับใช้ปิกนะครับแตะนะครับทุกโน้ตนะครับสามโน้ตนะครับ หนึ่งหยุดสองหยุดสามหยุดนะครับ ก็จะเป็น นะครับ อ่าครั้งที่สามนะครับจะปล่อยนะครับจะปล่อยเสียงยาวนะครับหยุดแค่สองครั้งแรกนะครับก็จะเป็น นะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับสายสองนะครับ สายเปล่านะครับ ไม่ต้องจับอะไรนะครับดีดสายสองสายเปล่า แล้วก็ ช่องสองครับสายสอง แล้วก็ห้า แล้วก็สไลด์มาเจ็ด นะครับ ก็จะเป็น อ่านะครับก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ ก็จบท่อน intro นะครับเพลงกฐินคืนถิ่นนะครับ ของทางพี่น้องฝั่งลาวนะครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากนะครับรอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปออกมาเรื่อยๆนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ